สวัสดีครับ มาพบกับกล้องส่องพระสยามอีกนะครับวันนี้ก็จะให้มาชม คลิปนี้นะครับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ ผู้ที่ ชื่น ชอบพระมาตั้งแต่ เด็กแล้วนะครับก็ได้สะสม เก็บพระนะครับ จากมรดกตกทอดจากปู่จาก พ่อแม่ตายาย มาแล้วก็ เพื่อนฝูงมาพอมารับราชการ โตมาก็มีเพื่อนมือฝูงก็มา แลกเปลี่ยนกับพระบ้างอะไรบ้างยิ่งมาข้าราชการก็เลยได้สะสมเพราะผมเป็น ข้าราชการครูนะครับแต่ตอนนี้เป็นข้าราชการ ครูบำนาญปลดมาหลายปีนะครับซึ่งผมได้พบปะกับคนเยอะ เพราะว่าพอ เกษียณแล้วเนี่ยผมมา อยู่ในด้านสายเกษตร ก็ แนะนำในการใช้ปุ๋ยปลูกต้นไม้แล้วก็มา อยู่กับบริษัทที่ส่งเสริมในการปลูกโกโก้นะครับ ที่เอาไปทำช็อกโกแลตก็เลยได้รู้จักแล้วก็เป็นครูรู้จักกับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็คนเฒ่าคนแก่ ก็เลยได้สะสมพระไว้เยอะก็วันนี้มีโอกาสดีก็จะเอามาให้กับ ผู้ที่ชื่นชอบสะสมพระหรืออนุรักษ์พระแต่ผมบอกก่อนว่าผมไม่ใช่เซียนแล้วก็ไม่ใช่ว่า สายการขายพระเพราะผมสะสมไว้ก็ยังไม่ได้ขายพระนะครับแต่วันนี้จะเอามาให้ พรรคพวกเพื่อนฝูงดูกันอีกทีว่าพระที่ผมเก็บไว้เนี่ย เก่าหรือใหม่ แต่ผมจะไม่บอกว่าพระแท้พระจริงพระปลอมพระอะไรนะแต่ผมสะสมไว้ไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีนะครับก็สะสมมาเรื่อยๆวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ พระ พิมพ์พระแม่ย่าสุโขทัย นะครับพระแม่ย่าสุโขทัยเดี๋ยวจะให้ ท่านดูเลยนะครับแล้วก็มีหลายแบบหลายพิมพ์ ครับเดี๋ยวชมกันเลยครับ มาชม พระแม่ย่านะครับพิมพ์ที่ มีทั่วไปเนี่ย นะครับคือพิมพ์นี้ครับ พิมพ์ไม้สักเนื้อดินพระแม่ย่าสุโขทัยนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ทำไมถึงเรียกว่าเนื้อสักเนื้อไม้สักเพราะว่าอันเนี้ยคล้ายๆลายไม้สักเลยนะครับแต่เป็นเนื้อดินนะครับ นี่พระแม่ย่า นะครับคาบกุอะไรต่ออะไรยังมีเยอะเลย นะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนี่ยพระคาบกุ นะครับอันนี้เนื้อดิน ครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวให้ดูทีละองค์ก็ได้ ครับเห็นชัดๆเลยนะครับนี่ ครับ เก่านะครับที่ผมเก็บไว้เนี่ย นะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็มี ด้านหลังนี่แตกแล้วก็พอแตกเสร็จปั๊บอันนี้จะเป็นคราบกุนะ เนี่ย เคลียร์ไม่ออกนะครับเนี่ยเขาจะติดแน่นเลย นะฮะ แล้วก็มีแร่ดำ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 เป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆนะครับ ไอ้องค์หนึ่ง เนี่ยดังแกล้งเลยเห็นไหม คือจะเหมือนหินเลยอ่ะนะครับเนี่ยอันนี้ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างนะผมได้มาอย่างนี้ก็ เก็บไว้อย่างนี้เลยครับ สะสมไว้ เนี่ยฮะดูคราบกุ ครับถ้าใครอยากจะดู ว่า พระแม่ย่า นะครับ โทรมาครับมาคุยกับผมครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เบอร์ 064-357-5968 เดี๋ยวมีชื่อมี หมายเลขโทรศัพท์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอเอาอันนี้พิมพ์หนึ่งนะครับ เนื้อดินเหมือนเดิม พิมพ์นี้หายากครับ ผมบอกได้เลย นะครับผมเปิดดูใน เน็ตต่างๆไม่มีนะฮะแบบเนี้ยแบบของผมเนี่ยไม่มีเลยไม่เห็นมีใครลงนะครับแต่ผมได้มานะครับอันนี้ได้มานานละอันนี้เนื้อดินนะครับพิมพ์นี้ เนี่ยครับ นะฮะดำจัด อันนี้ยัง อ๋ออันนี้ผมเอาขี้ผึ้ง เช็ดแล้วนะครับ แห้ง องค์นี้ เล็กมาหน่อย นะครับอันนี้อีกพิมพ์หนึ่งไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย กับพิมพ์เนี้ยไม่เหมือนกัน นะครับคล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหม แล้วเล็กกับกันหน่อยนึง ครับ ให้ดูคู่กันไปเลยแต่เขา ติดทองไว้นะครับ ลงรักติดทอง นี่เนื้อดินนะครับพระแม่ย่า ด้านหลังก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะคนละพิมพ์ นะฮะ เนี่ยครับ ไม่เหมือนกันเลย มาดูองค์นี้ กับองค์นี้ยังไม่เท่ากันเลย แล้วพิมพ์ก็ไม่เท่ากันด้วยนะฮะผมให้ดูนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยเล็กกับกันนะครับ เนี่ยครับ ต่ำกว่ากันนะครับเนี่ย ดูนะฮะ แล้วการหล่อโบราณ เห็นไหม สร้อยสังวาน นี่เห็นชัดเลยอันนี้ไม่เห็น จะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนี่การหล่อโบราณสมัยก่อน แต่คนที่ ทำออกมาเนี่ย คิดพิมพ์ออกมานี่สวยเนี่ยฐานก็ยังไม่เหมือนกันเลยคนละพิมพ์ใช่ไหมเนี่ยครับดูนะ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ ดูเนื้อหาสาระ ของดินของเนื้อพระครับเนี่ยครับ คาบกุ สีขาวอันนี้ จะไม่เหมือนกันเลยอันนี้คิดว่าอยู่คนละกุแน่นอนเลยครับ นะคนละไห อาจจะกุเดียวกันแต่อยู่กันคนละไหหรืออยู่กันคนละที่เพราะ ผิวพรรณไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อดิน ต่อไปเนื้อชินครับ ผมให้ดูพิมพ์ใหญ่ก่อนแต่อันนี้ผมบอกก่อนนะผมล้างแล้วนะ ล้างนานละแล้วก็คราบขาวก็ขึ้นมาละ เพราะว่าทำไมรู้ไหมผมชอบพระสะอาด ถ้ายังไม่ล้างผิวก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เนี่ยผิวจะออกมาอย่างเงี้ยแต่ที่นี้ผม ล้าง พระแม่ย่าชุดนี้ผมเอาน้ำมันจันล้างนะครับ เนี่ย ครับเหมือนกับเนื้อดินเมื่อกี้นะครับอันนี้บัวสองชั้น นะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นเส้น นะครับเป็นเส้น สวยนะครับเนื้อชิ้นนะเนี่ยดูครับผมขีดขูด อันนี้จะเป็นคราบกุเขา แล้วไม่ขูดยังไงก็ ไม่ถึงเนื้อถ้าพระใหม่เนี่ยเขาจะถึงเนื้อเลย นี่ไม่ถึงครับเนี่ยเห็นไหม หายเลย นะครับ เนี่ยครับเนื้อ ระเบิดเถิดเทิงนี้นะ ผมว่า ยังไงก็เก่าครับเนี่ย ใครจะมาทำแบบนี้หรือเอาน้ำกรดใส่ผมว่า มันไม่ใช่อ่ะ นะครับเนี่ย เขาจะเหมือนกันทั้งองค์ ถ้าน้ำกรดนี่มัน ผมก็ไม่เคยนะ คือแต่ผมสันนิษฐานว่ามันไม่ได้นะครับ เอานี้อีกพิมพ์ เล็กลงมานะครับทำไมถึงบอกว่าพิมพ์เล็กให้ดูนะ เห็นไหม ครับ อันนี้พิมพ์เล็กกว่าองค์เมื่อกี้ แล้ว ลายก็ไม่เหมือนกันด้วยตรงเนี้ย เห็นไหม เขาเรียกอะไรผ้าถุงเหรอ ไม่ ก็ขออภัยด้วยนะไม่ใช่เซียนพระนะเรียกไม่เป็นเนี่ยครับยังไม่เหมือนกันเลย นะ ดูครับ แต่อยากให้ดูที่เอามาให้ดูเนี่ยว่าผมมีพระเก่าจริงไหมนะครับเนี่ย นี่ครับอันนี้เนื้อเกิน ย่นเลย น่าจะเกิดจากกุแหละ นะครับ ทีนี้ องค์นี้ได้มาก็ยังไม่เท่ากันอีก แล้วข้างล่างพิมพ์ฐานเห็นไหมไม่เท่ากับไม่เหมือนกันด้วย นะ เห็นไหมฮะแต่ ก็ สามองค์เนี่ยไม่เท่ากันเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยดู ครับ มาดูองค์นี้จะหนา การหล่อพระโบราณผมว่านะอยู่ที่เขา ทำพิมพ์ออกมาการเทเนี่ยอันนี้หนามากนะครับ เนี่ยหลังก็ไม่เหมือนเมื่อกี้เห็นไหม ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดูอีกองค์หนึ่ง อันนี้ผุ เท้าพระแม่ย่าหายไปข้างนึงนะครับ เนี่ยดูด้านหลัง ไม่เหมือนกันเลย แต่องค์นี้ย่นเป็นหนังช้างเลยนะครับ นี่เนื้อชิน พิมพ์พระแม่ย่าไม่มีในเน็ตนะครับ ดูได้เลยครับ นี่แหละมีของผมเนี่ย ผมก็ยังแปลกใจเอ๊ะ พระนี้น่าจะหายากเพราะไม่มีใครลงเน็ตนะครับ ถ้าใคร อยากจะชมโทรมานะครับ 064-357-5968 แล้วก็เดี๋ยวมีเบอร์ อยู่ข้างล่างครับฟังไม่ทันเดี๋ยวก็ดูคลิปวิดีโอนะครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ ผู้ที่สะสมพระ ชอบพระมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะครับ ดูนะครับ องค์นี้องค์เล็ก แต่ คนละพิมพ์อีก นะครับ คนละพิมพ์ สูงก็ไม่เท่ากันเห็นไหมแต่ไปเหมือน องค์ใหญ่ ครับ เนี่ยฮะ อ๋อไม่เหมือนอันนี้มั้ง อันนี้ครับ นี่ครับ องค์นี้ อันนี้พิมพ์เดียวกันแต่การหล่อ ไม่เหมือนกันเห็นไหมหนากับบาง ครับเดี๋ยวดู สวยนะครับ ผมเห็นเนี่ยโอ้โหชอบเลย นะครับ พระแม่ยานี่ชุดนี้แม่บูชามาหลายตังค์ <laughs> เพราะว่า มันไม่มีในเน็ตด้วย มันน่าจะเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ เนี่ยแล้วผุธรรมชาตินะครับเนี่ย ดูแลเก่า ถ้าพระใหม่คงทำอย่างเงี้ยทำไม่ได้เห็นไหมเห็นตา เนี่ยฮะเป็นขีดเนี่ยฮะแตก ระเบิด เป็นแถวเลย เนี่ยครับ แล้วเนื้อย่นเป็นหนังช้างเลย เนี่ยครับถูไม่ออกครับคาบอ่ะเนี่ย ดูเลยครับ พระแต่ละองค์นี่ ที่ได้มานี่ไม่ได้มาจากเซียน ไม่ได้มาจากแผงพระได้มาจากชาวบ้าน แล้วบางองค์ก็ได้ของปู่ย่าตายายมา แล้วก็พ่อตาผมก็เป็นคนที่โขทัยนะครับ เนี่ยฮะดูแล้วแฟนผมชอบด้วย ก็เลย บูชาไว้นะครับ เงินไม่พอก็หยิบยืมแฟนได้เป็นเงินกระเป๋าเดียวกัน ก็เขาก็ให้บูชาไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับ ผู้ที่ชื่นชอบ พระและชอบสะสมพระเหมือนผมโทรมาพูดมาคุยกันนะครับ นะครับมาดูนี่อีกทีหนึ่งเมื่อกี้ส่องกล้องขยายให้ดูละอันนี้ก็ มาดูจากที่วางไว้ ในแผงนะครับ เนื้อชินพระแม่ย่านะครับ เนี่ยฮะ ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งครับ นี่เนื้อชินนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็เจอกัน คลิปใหม่ พระอย่างอื่นบ้าง สวัสดีครับ